สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีพิจิกนะคะ เรามาดูกันว่าคนลัคนาราศีพิจิกเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยเราดูว่ามีดาวอะไรย้ายบ้างก็จะมีดาวพุธนะคะเขาย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ในวันที่ 9 นะคะเวลา 10:16 น.ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกวันที่ 14 นะคะเวลา 5:12 น.ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีพฤษในวันที่ 16 เวลาเที่ยงคืน9 นาทีดาวพุธย้ายอีกครั้งนะคะเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 27 เวลา 23:05 น.ดาวอาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกเช่นกันในวันที่ 17 นะคะเวลา 8:53 น.และก็ดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 30 เวลา 8:46 น.นะคะอันนี้ก็เป็นการย้ายของดวงดาวในเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะคะคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยดาวเจ้าเรือนตัวตนของเขาคือดาวอังคารค่ะ ดาวอังคารเนี่ยนะคะอยู่ในราศีเมถุนเนี่ยนะคะตั้งแต่เดือนตุลานะคะแล้ว จนถึง เดือนพฤศจิกาในวันที่ 16 นะคะ ถึงจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษนะคะช่วงที่ดาวอังคารเนี่ยนะคะอยู่ในราศีเมถุนเนี่ยก็จะเป็นเดือนมรณะนะคะคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะคะก็อาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรนะคะการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตเพราะว่าตัวตนของท่านเนี่ยอยู่ในเรือนมรณะนั่นเองนะคะ แต่ในเดือนนี้เนี่ยนะคะก็จะมีการย้าย ตั้งแต่วันที่ 16 เป็นต้นไป เมื่อดาวอังคารย้ายเข้าสู่เรือนปัตตนิของท่านแล้วเนี่ยนะคะ ตัวของท่านก็จะเริ่มเหมือนมีไฟมากขึ้นเริ่มดีขึ้นนะคะถึงแม้ว่าตำแหน่งนี้เนี่ยอังคารจะเป็นประเนี่ยนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นจุดที่ดียังไม่ได้เป็นเรือนเสียและอีกทั้งเนี่ยนะคะ ดาวอังคารของท่านดวงนี้เนี่ยนะคะ มีการแลกเรือนนะคะกับดาวตนุ ไม่ใช่ดาวตนุกับเรือนปัตตนิของท่านด้วยนะคะก็คือ ดาวอังคารเนี่ยนะคะอยู่ในเรือนปัตตนิดาวเจ้าเรือนปัตตนิ จะเข้ามาสู่เรือนตนุของท่านในวันที่ 14 นั่นเองนะคะก็ถือว่าดวงชะตาท่านค่อนข้างจะเข้มแข็งดี และอีกทั้งอังคารอยู่ในตำแหน่งนี้ก็ได้องค์เกณฑ์ด้วยนะคะก็ถือว่า เป็นจังหวะชีวิตที่ดีสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกตัวตนของท่านก็จะเริ่มมีไฟมีพลังมากขึ้นมีความกระตือรือร้น มีการทำอะไรคิดสิ่งใดทำอะไรก็มีโอกาสที่จะราบรื่นและก็เกิดผลสำเร็จได้มากขึ้นนั่นเอง เรามาดูกันว่าการงานของคนลัคนาราศีพิจิกเป็นไง งานเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะ คือดาวอาทิตย์ค่ะเข้ามากุมลักษณ์ก็คือจะเข้ามาในวันที่17ก่อนวันที่17เนี่ยครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะคะก็อาจจะ ปัญหาเรื่องงานอาจจะมีนะคะอาจจะไม่ค่อยราบรื่นละต้องเกิดปัญหาเกิดติดขัดแน่นอนเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะดาวเจ้าเรือนกัมมะตกวินาศแล้วเจอดาวราหูเนี่ยนะคะเล็งด้วยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงที่ผ่านมาการงานอาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรนะคะแต่ว่า มันก็ไม่ได้สะดุดอะไรมากมายเพราะว่า ในเรือนนี้เนี่ยนะคะก็มีดาวศุกร์ดาวพุธเนี่ยนะคะเขาโคจรตามๆกันมาอยู่ร่วมด้วยก็เลยทำให้ โชคดีนะคะก็คือมีคนคอยเกื้อหนุนมีคนคอยช่วยเหลืออยู่ก็เลยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสำหรับเดือนนี้เนี่ย งานเริ่มดีขึ้นแล้วก็เยอะด้วยนะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานมาอยู่กับตัวเลยนะคะตั้งแต่วันที่17พฤศจิกายนไปดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะเข้ามากุมลักษณ์ ร่วมกับดาวศุกร์ดาวพุธค่ะดาวศุกร์ดาวพุธเนี่ย ดาวพุธย้ายเข้ามาก่อนวันที่9ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาวันที่14เพราะฉะนั้น3ดวงนี้เกื้อกูลกันเกื้อหนุนกันศุกร์กับพุธก็เป็นดาวคู่ธาตุนะคะเป็นธาตุน้ำแล้วก็ยังอยู่ในเรือนราศีพิจิกเป็นธาตุน้ำด้วยกันนะคะก็เป็นอสิติธาตุส่วนดาว อาทิตย์กับดาวศุกร์ก็คือดาวคู่สมพลอาทิตย์กับดาวพุธก็เป็นดาวคู่ปัญญาเป็นอะไรที่คุณมีความคิดความอ่านก็จะแก้ไขปัญหาอะไรได้ด้วยนะคะก็สติปัญญาอะไรก็จะปลอดโปร่งด้วยเพราะว่ามีดาวพุธ เข้ามากุมลักษณ์คุณด้วยร่วมกับดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะอยู่ในเรือนลัคนาคุณและมีดาวศุกร์ด้วยทำอะไรสำเร็จค่ะและเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ เดือนนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนกับดวงชะตาเริ่มดีขึ้นนะคะในทุกๆด้านทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินกัน ดาวเจ้าเรือนการเงินกับดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยเป็นดาวดวงเดียวกันนะคะกระดุมพระเนี่ยนะคะ ก็ไปอยู่ในเรือนปุตตะเป็นเกษตรเงินโดยรวมแล้วเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะคะเพราะว่ามีความมั่นคง แล้วก็คุณก็มีโอกาสทำอะไรใหม่ๆทำอะไรเกิดความสำเร็จและสำหรับเดือนนี้ก็ค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งนะคะมากขึ้นนะคะ ทำอะไรก็มีแนวโน้มทิศทางไปในทางที่ดีทางที่ มีผลมีราบผลก่อให้เกิดรายได้ได้นะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ยนะคะก็ยังอยู่ใน เรือนตนุของคุณด้วยนะคะในเดือนนี้โดยย้ายตั้งแต่วันที่9นะคะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ เข้ามาสู่เรือนตนุตั้งแต่วันที่9เพราะฉะนั้นการเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะราบรื่นและมีโอกาสที่จะได้รับผลได้รายได้หรือ อะไรใหม่ๆที่คุณคาดหวังก็เกิดผลสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะคะอันนี้ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดีในเรื่องการเงินด้วยนะคะ ทีนี้ เรามาดูเรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร ดาวเจ้าเรือนความรักความสัมพันธ์คือดาวศุกร์ค่ะ ดาวศุกร์เข้ามากุมลักษณ์เนี่ยนะคะและดาวตนุลักษณ์ก็ไปอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นจังหวะชีวิตที่ดีเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะก็จะดีเห็นเด่นชัดเนี่ยตั้งแต่ วันที่14ไปเนี่ยนะคะก็ดีความจริงแล้วโดยรวมก็ดีอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเมื่อเดือนตุลาคมหรือว่าก่อนหน้า เดือนคือตั้งแต่ครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะคะตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่14พฤศจิกาเนี่ยนะคะดาวศุกร์ก็ยังเป็นเกษตรแต่เพียงแค่ว่าอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยนะคะศุกร์เป็นเกษตรอยู่ในเรือนวินาศความรักก็น่าจะดีนะคะแต่ว่ามันเป็น มีโอกาสที่จะมีความรักแบบลับๆได้แค่นั้นเองนะคะแต่ถ้าใครไม่มีตรงจุดนี้เนี่ยความรักของคุณน่ะค่อนข้างที่จะราบรื่นนะคะค่อนข้างที่จะดีอาจจะมีการลุ่มหลงมัวเมากันมากหน่อยหรือว่าเกิดปัญหาความขัดแย้งกันบ้างหน่อยแต่ว่า ก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องถือศีลกันนะคะให้เคร่งครัดหน่อยนะคะ คนที่มีศีลครบเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะไม่มีปัญหานะคะศีลห้าเนี่ยนะคะแล้วในเดือนนี้เนี่ยนะคะดาวศุกร์เนี่ยเข้ามากุมลักษณ์แล้วนะคะดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาอยู่กับลัคนาก็คือมาอยู่กับตนุเนี่ยก็คือเป็นคนที่ ลักษณะที่ว่าเราจะมีความผูกพันมีความข้องเกี่ยวกับคู่ครองมากหน่อยในเดือนนี้นะคะก็คือมีโอกาสนะคะได้ทำกิจกรรมดีๆร่วมกันนะคะไปไหนไป ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ร่วมกันหรือไปเที่ยวไป ทำงานด้วยกันก็ได้นะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานก็เข้ามากลุ่มด้วยนะคะก็มีโอกาสที่จะทำอะไรดีๆร่วมกันนะคะที่ก่อให้เกิดรายได้ก่อให้เกิดผลสำเร็จนั่นเองนะคะ ในเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานได้ด้วยก็เป็นจุดที่ดีในการทำอะไรร่วมกับคู่ครองร่วมกับแฟนหรือว่าหุ้นส่วนนั่นเองนะคะ ทีนี้ ด้านอื่นที่จะต้องระมัดระวังคืออะไรก็ต้องระวังเรื่องความใจร้อนอยู่นะคะเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยนะคะดาวเจ้าเรือนตัวตนของเราเนี่ยไปอยู่ในเรือนปัตตนิ แล้วก็ยัง ร่วมกลุ่มกับดาวมฤตยูนั่นเองแล้วก็ส่งกระแสมาถึงลัคนาเพราะฉะนั้นตัวเรานั่นเองนะคะที่จะต้องระมัดระวังความหงุดหงิด แฟนเราด้วยนะคะไม่ใช่ตัวเราอย่างเดียวแฟนเราด้วยเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้น ถึงแม้ความรักจะดีความรักจะโอเคแต่ก็ยังต้องระวังการโกรธหงุดหงิดง่ายโกรธง่ายการใช้วาจาที่บางทีแรงๆใส่กันก็อาจจะมีได้ด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องระวังพอเวลาอารมณ์ขึ้นแล้วลืมแล้วนะคะ จากที่ดีๆก็เริ่ม ไม่สนใจละ จะใช้วาจาแรงๆเนี้ยอันนี้ต้องหยุดต้องงดนะคะเพราะว่ามีโอกาสเหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าความรักก็ถือว่าโอเค ความสัมพันธ์ก็เหมือนว่าแนบแน่นแต่ว่า เวลาโกรธแล้วจะลืมตัวนะคะอันนี้ก็ ข้อต้องเตือนไว้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ โดยรวมแล้วก็ถือว่าดีค่ะสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกก็ฟังไว้เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะก็ขอให้มีสติ ทำอะไรก็รอบคอบ แต่เดือนพฤศจิกายนนี้คุณก็ค่อนข้างที่จะดวงดีในด้านการงานนะคะเห็นชัดการเงินก็โอเคแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ก็ยังถือว่าดีอยู่นะคะ ก็ฝากไว้แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ